รักแม่คนนั้น
แม่ชื่ออะไร
คนนั้นไม่ชื่อนั่นล่ะ
ชื่ออะไร
คนนั้นชื่อใคร
ชื่อใครล่ะ
แม่ไม่รู้เรื่องเหรอ
แล้วนี่ใครล่ะ
อันนี้พ่ออยู่ไหน
เออ ก็ใช่ไง
อันนี้แม่นะชิน
พ่อ แม่นาคินชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าแม่จิ๊บ
นาคินจะเอาพ่อใหม่เหรอ
ชูเอาพ่อมาแล้ว
เอาพ่ออะไร
เอาพ่อมาหลัง
อ๋อ ขี่เครื่องบินเลยเหรอ
คิงวินเลย
โอ้โห
เป็นโอปกาศเลย
เป็นอะไรนะ
หึ
เป็นโอปกาศ
ไปอวกาศ
เป็นโอปเออ
ยังวะ
ขี่เครื่องบินไปอวกาศไง
รู้จักอวกาศได้ไง
เออเขาก็งงอยู่เขานึกว่าอวกาศ
อวกาศ
อยู่ตรงไหนอวกาศอยู่ตรงไหน
อวกาศบินได้แล้ว
อืม
เออทำไมรู้วะว่าขี่เครื่องบินขึ้นไปอวกาศนาคินโคตรเก่งเลยอะ
ยังไม่เอาคอประกาศ